Bonjour!
Bonjour.
Cette vidéo va vous présenter le masculin et le féminin des noms de profession.
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสอนการเปลี่ยนรูปนะคะ เพศชายและเพศหญิงของคำนามที่เกี่ยวกับอาชีพค่ะ
La formation du féminin est très compliquée en français. Il y a différentes règles. Nous allons voir la première règle.
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกฎข้อที่หนึ่งกันนะคะ
Vous allez former le féminin en ajoutant un E au nom masculin.
ค่ะกฎข้อที่หนึ่งหรือว่าแบบที่หนึ่งในการเปลี่ยนคำนามเพศชายให้เป็นให้อยู่ในรูปของเพศหญิงนะคะ ก็คือการใช้คำนามเพศชายคำนั้น แล้วก็เติมตัวเออด้านหลัง มันก็จะเปลี่ยนเป็นเพศหญิงค่ะ
Par exemple, il est étudiant.
ค่ะ ตัวอย่างเช่น เขาเป็นนักเรียน อันนี้อยู่ในรูปของเพศชาย เขาในที่นี้ก็คือหมายถึงเขาผู้ชาย
Au féminin, vous allez ajouter un E à la fin. Du coup, vous allez dire elle est étudiante.
ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นจะบอกว่าหล่อนหรือว่าเขาผู้หญิงเป็นนักเรียน ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยคำว่านักเรียนก็คือคำนามที่บ่งบอกอาชีพพวกนี้ก็จะต้องเปลี่ยนรูปไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนประธานจากเขาผู้ชายเป็นเขาผู้หญิงหรือว่าหล่อน ดังนั้นคำว่านักเรียนเนี่ยเราก็ต้องเติมตัวเออด้านหลังนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเป็นเพศหญิง
Autre exemple, il est professeur.
ค่ะ ตัวอย่างต่อไป เขาผู้ชายเป็นครู
Au féminin, vous ajoutez un E à la fin de professeur, ce qui donne elle est professeure.
อืมดังนั้นเวลาที่จะเปลี่ยนจาก il เป็น elle ก็คือจากเขาผู้ชายเป็นเขาผู้หญิง หรือว่าเป็นหล่อนเนี่ยคำว่าครูเนี่ย professeur เนี่ยเราก็จะเติมตัว e ด้านหลังให้อยู่ในรูปของเพศหญิงค่ะ
Exercice. Il est auteur. Il faut le mettre au féminin.
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้ทุกคนลองเดากันดูว่าถ้าเกิดเนี่ยเป็นเพศชายเขียนว่าเขาเป็นนักเขียนแบบนี้ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นเพศหญิง เราจะเขียนยังไง
Il est auteur. Elle est auteur. Vous rajoutez un E à la fin.
ค่ะ อันนี้นะคะ ก็คือเฉลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจากเพศชายเป็นเพศหญิง ก็คือจากเขาผู้ชายเป็นเขาผู้หญิงเนี่ย คำว่านักเขียนนะคะ เราก็จะต้องเติมเออด้านหลังเข้าไป
Deuxième règle, les mots qui se terminent par E R, du coup, on met un E à la fin, ça fait E R E.
ค่ะ ก็คือว่าอันนี้นะคะสำหรับคำนามเกี่ยวกับอาชีพนะคะ ที่ลงท้ายด้วย e r นะคะ เวลาเป็นเพศชาย ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็นเพศหญิงเนี่ย เราก็เปลี่ยน e r ให้อยู่ในรูป e r e แต่ว่า e ตัวแรกเนี่ยใส่ accent accent grave ลงไปด้วย มี accent ด้านบนนะคะ
Par exemple, il est boulanger.
ค่ะ ตัวอย่างเช่น อันนี้ในถ้าเป็นผู้ชาย เขาเป็นคนทำเขาเป็นคนทำขนมปังนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนขายขนมปัง อันนี้ก็คือใช้ il ก็คือเขาผู้ชาย
Au féminin, le E E R devient R. E accent grave R E. Elle est boulangère.
ค่ะ คราวนี้ถ้าเราจะบอกว่าหล่อนเป็นคนทำขนมปัง เปลี่ยนจากเขาเป็นหล่อนหรือเขาผู้ชายเป็นเขาผู้หญิงเนี่ย แล้วก็คำว่า boulanger ที่แปลว่าคนทำขนมปังเนี่ยมันลงท้ายด้วย e r เห็นไหมคะ ดังนั้นพอเปลี่ยนเป็นเพศหญิง เราก็จะเปลี่ยน e r เป็นเป็น e accent grave r e ก็เลยกลายเป็น boulangère นะคะ ก็คือหล่อนเป็นคนทำขนมปัง
Autre exemple, il est infirmier.
ตัวอย่างถัดไป เขาเป็นพยาบาล หรือถ้าภาษาไทยอาจจะเรียกว่าเขาเป็นบุรุษพยาบาล
Au féminin, vous allez dire elle est infirmière. E R devient R.
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือพอเปลี่ยนเป็นผู้หญิงว่าหล่อนหรือว่าเขาผู้หญิงเนี่ยเป็นพยาบาลหรือว่าเป็นนางพยาบาล เราก็เลยเปลี่ยนเหมือนกัน e r มันลงท้ายด้วย e r ตอนที่เป็นผู้เพศชาย พอเปลี่ยนคำนามนี้ให้เป็นเพศหญิงเนี่ย เราก็จะเปลี่ยน e r เป็น e accent grave r e ก็คือออกเสียงว่า r ค่ะ
Petit exercice.
อ่า อันนี้มาดูแบบฝึกหัดนะคะ
Il est couturier.
อันนี้นะคะก็คือแปลว่าเขาเป็นช่างตัดเสื้อ เขาผู้ชาย
Comment allez-vous le mettre au féminin?
ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจากเขาผู้ชายเป็นเขาผู้หญิงเนี่ย เราจะเขียนแบบไหน
Il est couturier, elle est couturière.
อืม ค่ะ ก็คือถ้าบอกว่าเขาผู้ชายเป็นช่างตัดเสื้อ พอเปลี่ยนเป็นเขาผู้หญิง หรือว่าหล่อนเป็นช่างตัดเสื้อนะคะ เราก็จะเปลี่ยน e r เป็น r คำอย่างนี้นะคะ
Troisième règle. Un mot au masculin qui se termine par en devient N.
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกฎข้อที่สามนะคะ หรือว่าแบบที่สามนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคำนามที่บอกอาชีพนั้นน่ะลงท้ายด้วย e n นะคะ ที่เป็นเพศชาย เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นเพศหญิง โดยการเปลี่ยน e n ที่ออกเสียงว่า องเนี่ย ให้เป็น e n n e ซึ่งออกเสียงว่า n น่ะค่ะ
Par exemple, il est chirurgien.
ตัวอย่างเช่น เขาเป็นศัลยแพทย์
Au féminin, E N devient E N N E. Elle est chirurgienne.
อืมถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากเขาผู้ชายเป็นเขาผู้หญิง หรือว่าหล่อนนั่นเอง ก็คือหล่อนเป็นศัลยแพทย์ศัลยคำว่าศัลยแพทย์ก็จะต้องเปลี่ยนจาก E N ให้เป็น E N N E นะคะ
Il est musicien.
อันนี้ก็คือแปลว่าเขาเป็นนักดนตรี
Au féminin, E N devient E N N E. Elle est musicienne.
ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนประธานจากเขาผู้ชายเป็นเขาผู้หญิง ก็คือคำว่า musician ก็ต้องเปลี่ยนด้วยโดยการเปลี่ยนจาก E N เป็น E N N E แล้วก็ออกเสียงแบบมี n ด้านหลังนี้นะคะแบบ n ค่ะ
Exercice. Il est lycéen. Comment allez-vous transformer il est lycéen au féminin?
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดย่อยนะคะ คือเขาบอกว่าเขาเป็นนักเรียนม.ปลายนะคะ ก็คือเขาในที่นี้เป็นเขาผู้ชายเป็นนักเรียนม.ปลาย ถ้าจะบอกว่าหล่อนเป็นนักเรียนม.ปลายเนี่ย จะเขียนยังไง
Il est lycéen, au féminin devient elle est lycéenne.
ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเฉลยนะคะ ถ้าเกิดเปลี่ยนจาก il เป็น elle ก็คือเขาผู้ชายเป็นเขาผู้หญิงเนี่ย ก็คำว่า lycéen ก็คือเปลี่ยนจาก en เป็น e n n e เป็น lycéenne นะคะ ก็คือหล่อนเป็นนักเรียนม.ปลาย
Quatrième règle.
กฎข้อที่สี่ค่ะ
Eur devient euse.
ก็คือถ้าเกิดว่าคำนามบอกอาชีพเพศชายลงท้ายด้วย e u r หรือออกเสียงว่า e นะคะ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนให้เป็นเพศหญิง เราก็จะเปลี่ยน e u r เป็น e u s e ออกเสียงว่า euse นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน
Il est serveur.
ค่ะ ตัวอย่างเช่น เขาเป็นพนักงานเสิร์ฟ อันนี้คือเขาผู้ชาย
Au féminin, E U R devient E U S E. Elle est serveuse.
พอเปลี่ยนให้เป็นเพศหญิง คือหล่อนเป็นพนักงานเสิร์ฟเนี่ย คำว่าพนักงานเสิร์ฟอ่ะ ก็จะเปลี่ยนตัวท้าย e u r เป็น e u s e ค่ะ
Autre exemple, il est danseur.
ตัวอย่างถัดไป เขาเป็นนักเต้น
Au féminin, elle est danseuse.
พอเปลี่ยนประธานจากเขาผู้ชายเป็นเขาผู้หญิง คำว่านักเต้นหรือว่าแดนเซอร์เนี่ย ก็จะต้องเปลี่ยนรูปให้เป็นรูปเพศหญิง โดยการเปลี่ยน e u r เป็น e u s e ค่ะ
Exercice. Il est pêcheur.
แบบฝึกหัดนะคะ ก็คือเขาเป็นชาวประมง อันนี้เขาผู้ชาย คราวนี้ถ้าเป็นเขาผู้หญิงเราจะเปลี่ยนยังไง
Il est pêcheur, comment vous allez le transformer au féminin? Il est pêcheur, elle est pêcheuse.
อืมนะคะ ก็เหมือนกันพอเปลี่ยนประธานเป็นเขาผู้หญิง เป็นชาวประมง เราก็เลยเปลี่ยน e u r เป็น e u s e
Cinquième règle.
กฎข้อที่ห้า
Teur devient trice.
อืมถ้าเป็นคำนามบอกอาชีพที่ลงท้ายด้วยคำว่า teur หรือว่าเขียนแบบนี้ค่ะ t e u r teur เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นเพศหญิงโดยเปลี่ยนจากคำว่า teur เป็นคำว่า trice นะคะ
Il est acteur.
ตัวอย่างเช่น เขาเป็นนักแสดง
T E U R devient T R I C E au féminin. Elle est actrice.
อ่าก็คือนะคะ จากเขาผู้ชายก็คือ actor ใช่ไหมคะ พอเปลี่ยนเป็นหล่อน หรือว่าเขาผู้หญิงเป็นนักแสดงเหมือนกันเนี่ย teur ก็จะเปลี่ยนเป็น trice ก็คือเป็น actrice
Autre exemple, il est instituteur.
อันนี้นะคะ ก็แปลว่าเขาเป็นครูที่สอนเด็กเล็กนะคะ instituteur ก็คือเป็นครูที่สอนเด็กเล็ก ตั้งแต่แบบอนุบาลถึงประถมประมาณนี้
Instituteur devient institutrice au féminin. Elle est institutrice.
ค่ะ ก็ถ้าเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเพศหญิงก็คือหล่อนเป็นครูสอนเด็กเล็ก เราก็จะเปลี่ยน teur เป็น trice
Exception, il est chanteur devient au féminin, elle est chanteuse. On ne dit pas elle est chantrice.
อืมค่ะ อันนี้ก็คือเป็นข้อยกเว้นนะคะ ข้อยกเว้นก็คือว่าคำว่า chanteur ที่แปลว่านักร้อง เขาเป็นนักร้อง เขาผู้ชายเป็นนักร้อง ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนประธานเป็นผู้หญิงว่าเนี่ยหล่อนเป็นนักร้อง หรือว่าเขาผู้หญิงเป็นนักร้องเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนจาก chanteur เป็น chanteuse เราจะไม่ได้เปลี่ยนเป็น chantrice นะคะ เป็นคำยกเว้นค่ะ
Exercice. Il est conducteur. Comment allez-vous le transformer au féminin?
อันนี้แปลว่าเขาเป็น conductor นะคะ เขาผู้ชายเป็น conductor คราวนี้ถ้าจะบอกว่าหล่อนเป็น conductor เนี่ย เราจะเขียนยังไง
Il est conducteur. Au féminin, elle est conductrice.
อืม อันนี้ก็คือตามกฎนะคะ ก็คือพอเปลี่ยนเป็นเขาผู้หญิงหรือว่าหล่อนเนี่ย ก็เปลี่ยนจาก teur เป็น trice ก็เลยกลายเป็นหล่อนเป็น conductor
Sixième règle, le masculin s'écrit comme le féminin.
ต่อไปนะคะกฎข้อที่หกนะคะก็คือเพศคำนามเพศชายเขียนเหมือนกับคำนามเพศหญิงเลยคือเขียนเหมือนกันเลยไม่มีการเปลี่ยนรูป
Certaines professions ne changent pas au féminin.
คำนามที่เกี่ยวกับอาชีพบางคำเนี่ยเขาจะไม่เปลี่ยนรูปไปเมื่อเป็นเพศหญิงก็คือไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็จะใช้คำเดียวกัน
Par exemple, il est médecin au féminin, elle est médecin.
ตัวอย่างเช่นเขาเป็นแพทย์หรือว่าเขาเป็นคุณหมอนะคะถ้าเปลี่ยนเป็นเขาผู้หญิงหรือว่าหล่อนเป็นแพทย์เนี่ยเราก็จะใช้คำเดิมก็คือ médecin แปลว่าแพทย์หรือแปลว่าหมอ
Autre exemple, il est dentiste au féminin, elle est dentiste.
ค่ะตัวอย่างถัดไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเขาผู้ชายหรือเขาผู้หญิงเป็นทันตแพทย์คำว่า dentiste ที่แปลว่าทันตแพทย์เนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนรูป
Il est architecte au féminin, elle est architecte.
เขาผู้ชายเป็นสถาปนิกพอเปลี่ยนเป็นเขาผู้หญิงหรือว่าหล่อนเป็นสถาปนิกคำว่าสถาปนิก architect ก็คือไม่ได้เปลี่ยนรูปเหมือนกันนะคะ
Exercice, il est journaliste. Comment allez-vous le dire au féminin?
อืมค่ะอันนี้ก็คือแบบฝึกหัดนะคะว่าเขาผู้ชายเป็นนักข่าวคราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเขียนว่าเขาผู้หญิงเป็นนักข่าวเราจะเขียนยังไง
Il est journaliste. Au féminin, vous direz elle est journaliste.
ค่ะเหมือนกันเห็นไหมคะถ้าเปลี่ยนเป็นเขาผู้หญิงเป็นนักข่าวหรือว่าหล่อนเป็นนักข่าวคำว่า journalist ก็คือไม่ได้เปลี่ยนรูป
Septième règle, le féminin ne se forme pas du tout comme le masculin.
กฎข้อที่เจ็ดนะคะก็คือคำนามเพศชายและเพศหญิงเนี่ยเขียนแบบไม่เหมือนกันเลย
Certains noms masculins deviennent différents au féminin.
ค่ะก็คือคำนามเพศชายเกี่ยวกับอาชีพเนี่ยนะคะบางคำเนี่ยก็คือแตกต่างกันแบบไปเลยกับกับเพศหญิงนะคะ
Au masculin, il est steward, devient elle est hôtesse de l'air au féminin.
ค่ะอย่างเช่นตัวอย่างถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนะคะเขาผู้ชายเป็นสจ๊วตหรือว่าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะพอเปลี่ยนเป็นเพศหญิงเขาผู้หญิงหรือว่าหล่อนเนี่ยเป็นแอร์โฮสเตสนะคะก็คือหรือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะเห็นว่าเขาใช้คนละคำกันเลย steward ก็คือเปลี่ยนเป็น
Hôtesse de l'air.
ค่ะ
Il est barman, devient au féminin, elle est barmaid.
อืมอันนี้ก็คือแปลว่าเขาผู้ชายเป็นบาร์เทนเดอร์หรือว่าเขาผู้หญิงหรือหล่อนเป็นบาร์เทนเดอร์ก็จะสังเกตว่าก็จะไม่ได้มีอันนี้ไม่ได้เป็นไปตามกฎข้อไหนก็คือใช้คนละคำกัน
Il est homme au foyer, au féminin, elle est femme au foyer.
อ่าอันนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีส่วนที่คล้ายกันนี้แปลว่าเขาผู้ชายเป็นพ่อบ้านหรือว่าหล่อนเป็นแม่บ้านนะคะก็จะมีคำว่า au foyer เหมือนกันแต่ว่าก็คือคำเนี่ยก็คือเปลี่ยนเลยจาก homme เป็น femme
Exercice. Il est sportif. Comment allez-vous le transformer au féminin?
นี่ก็คือเป็นแบบฝึกหัดที่ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะมันไม่มีกฎนะคะ ก็คือเขาเป็นนักกีฬา เขาผู้ชายเป็นนักกีฬา ถ้าจะเขียนว่าหล่อนผู้หญิงเป็นนักกีฬาจะเขียนยังไง
Il est sportif. Au féminin, elle est sportive.
ค่ะ อันนี้ก็คือถ้าเปลี่ยนเป็นหล่อนผู้หญิงเป็นนักกีฬา เราก็จะเขียนว่าแบบนี้ก็คือเปลี่ยนจาก F เป็น V E แต่คือมันไม่ได้อยู่ในกฎข้อไหนด้านบนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนรูปเลย
Cette vidéo est maintenant terminée.
ค่ะ คลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ และถ้าเกิดใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรก็สามารถส่งข้อความหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ À bientôt!
À bientôt!